ไม่มีเสียงปรบมือบ้างเลยนะครับ มีที่ดิน7วันมีบ้าน5หลังนะครับแล้วก็ มีบ้านให้คนเช่านะครับจากชีวิตคนที่ลำบาก ผันผวนเข้าสู่ธุรกิจกับบริษัทคิงเฮิร์บ คนฟังการศึกษาก็ไม่มีผมบอกได้เลยว่า ความรู้อย่างผมยังสำเร็จได้คนที่อยู่ในห้องนี้ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ครับ
ท่านต่อไปครับคุณนันทยาถิ่นทัพไทย
เชื่อในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่เชื่อดิฉันนันทยาถิ่นทัพไทยสวัสดีทุกท่านค่ะ จากอดีตสาวออฟฟิศนะคะวันนี้ก้าวเข้าสู่ธุรกิจกับบริษัท King Herb 17 ปีทำให้ดิฉันพลิกชีวิตประสบความสำเร็จเปลี่ยนจากคำว่าจนเป็นคนมั่งมีค่ะกับธุรกิจ King Herb 17 ปีสิ่งที่ดิฉันได้มานะคะไม่เฉพาะเปลี่ยนแปลงเฉพาะตัวดิฉันเองแต่สามารถเปลี่ยนแปลงทั้งครอบครัวดิฉันได้วันนี้ดิฉันทำได้ทุกท่านก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ
ท่านต่อไปครับคุณสรัญญาภูลช่วยครับ
อย่าปฏิเสธโอกาสที่ยังไม่รู้จักดีพอเพราะอาจจะเป็นโอกาสเดียวที่คุณเฝ้ารอมาทั้งชีวิตก็เป็นได้สรัญญาคุณช่วยสวัสดีค่ะ เพราะ 15 ปีที่แล้วดิฉันเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เข้ามานั่งอยู่ตรงนี้เพราะ 15 ปีที่แล้วดิฉันเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำธุรกิจกับ King Herb ทำให้ชีวิตครอบครัวของดิฉันเปลี่ยนไปจากอดีตสาวโรงงานที่เงินพอใช้บ้างไม่พอใช้บ้างดิ้นรนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากรวยอยากจะรู้ว่าการที่จะกินจะใช้โดยที่ไม่ต้องคิดมันเป็นยังไงและเพราะดิฉันเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะทำให้ 15 ปีที่ผ่านมาดิฉันสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวมากกว่า 50 ล้านจากธุรกิจ King Herb ค่ะ ดิฉันอยากจะบอกทุกท่านว่าวันนี้ทุกท่านเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ที่ท่านจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ก้าวเข้ามาเป็นครอบครัว King Herb เหมือนดิฉันหรือเปล่าดิฉันอยากจะบอกว่า King Herb ให้ทุกท่านได้ขอเพียงท่านอย่าปิดโอกาสตัวเองสวัสดีค่ะ
ท่านต่อไปนะครับ คุณรุ่งราวัลย์เกลียววงศ์ครับ
สวัสดีค่ะลุงลาวันเกียววงศ์สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ อดีตมาจาก เป็น เจ้าของธุรกิจนะคะธุรกิจส่วนตัวและเป็นผู้ป่วยนะคะดิฉันเป็นผู้ป่วยมะเร็งที่ขั้วตับเคยได้ยินไหมคะถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเองในวันนี้ ในวันที่ผ่านมาเราคงไม่มีวันนี้ให้ทุกท่านเห็นดิฉันอาจจะเป็นเถ้าเป็นถ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้พบได้เจอจาก King Herb ก็คือสุขภาพดีและมีรายได้ตามมาสิ่งที่เราไม่เคยรู้จักสิ่งที่เราไม่เคยเห็นสิ่งที่เราไม่เคยได้สัมผัสเรามาสัมผัสที่ King Herb และ King Herb ให้เราได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะเป็นเพราะฉะนั้นดิฉัน คิดว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ เป็นทุกท่านที่มีความสามารถ และทุกท่านอาจจะดีกว่าดิฉันเมื่อดิฉันทำได้ทุกคนทำได้แน่นอนค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ
เสียง